อ้า เฮ้ยเจ็บชะมัดเลย <laughs> ไอหมากระจอกเอ้ย คิดหรือว่าจะสู้ได้น่ะ <laughs> หุยโบมาช่วยแล้ว ตายไส้หมากระจอกอ้อแกนั่นแหละที่จะต้องตาย เฮ้ย ไม่ได้การแล้วตรงนี้ก่อน เฮ้ยฟ้าไว้ก่อนเถอะไอพวกหมากระจอก เฮ้ยพวกแกจริงๆแล้วนะน้อง แกจะรีบบุกขึ้นไปบนฐานของพวกแมวทำไมล่ะ เห็นไหมเนี่ยเจ็บกันมาหมดเลย ดีนะเนี่ยยังไม่ได้เป็นอะไรกันมากเนี่ยขอโทษครับพี่ผมทำผิดไปแล้วครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ ว่าแต่เสียงนายเป็นไรเนี่ยเพื่อนฮะอยู่ดีๆก็เป็นเสียงนี้เฉยเลย ฉันงงนะงงนะ
พวกแกคิดหรือว่าแกจะหนีพวกข้าพ้นน่ะ
เฮ้ยน้องชาย พวกแกรีบพาเพื่อนของแกหนีไปหมด จะสู้กับไอ้หมอนี่เอง เข้ามาเลย ไอ้แมวดำหน้าโง่ ถ้าแกคิดว่าสู้ฉันได้ก็เข้ามาเลย
คิดหรือว่าไอหมากระจอกอย่างแกสู้ฉันได้น่ะ ก็มาดิครับ
ไปแล้วทุกคนรีบวิ่งรีบวิ่ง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 แล้ว แล้วตัวข้างหลังเรามันคือตัวอะไรเนี่ย มันก็แค่กวางไฟไหม้นะอย่าไปสนใจมันเลยวิ่งแล้วทุกคนรีบวิ่งแล้ววิ่ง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  จะรีบไปไหนกันล่ะพวกหมา อยู่คุยกันก่อนสิ ไม่สิ เลิกคุยกันแค่นี้ดีกว่า ฉันจะปิดฉากพวกนายทุกคน จะได้จบเรื่องทั้งหมดสักที พอกันดีพระเจ้าแมว เดี๋ยวเรื่องนี้เรามาคุยกันดีกว่า นะมาสู้กันนะ โอเคไหมเรื่องทั้งหมดจะได้จบสักทีคนอื่นไม่ต้องเกี่ยวนะส่วนพวกแกไอ้สามตัวนี้ไอ้พวกหมาพวกแกรีบหนีไปเถอะนะ ถ้าครั้งหน้าเราเจอกันแล้วเสียงของข้าเปลี่ยนไม่ต้องแปลกใจหรอกข้าสามารถใช้เสียงของหมาตัวอื่นได้ โอเคไหมไป ไปได้แล้ว ไป ไปสักทีสินะ มา เรามาสู้กันดีกว่า